KTK Supply สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องตู้เย็น DC ของ PARAGO รุ่น PG 45 นะครับ วันนี้อยู่กันนอกสถานที่นะครับ อาจจะมีเสียงลม เสียงน้ำรบกวนบ้าง ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ผม มาพักที่นี่คือพักตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ วันนี้ก็จะพักอีกคืนหนึ่งก็จะมาพูดถึงเรื่อง การใช้งานของตู้เย็นรุ่นนี้จะเป็นของทางเยอรมนี ทางเยอรมนีเนี่ยก็คือว่าเป็นคนออกแบบดีไซน์นะครับ ควบคุมคุณภาพ ส่งมาผลิตที่ประเทศจีนนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะมี เป็นงานของประเทศจีน หมายถึงว่าผลิตที่ประเทศจีนนะครับ แต่ว่าเรื่องคุณภาพวัสดุระบบพวกนี้นะฮะก็จะ ขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นกว่ายี่ห้อที่เป็นจีน 100% หมายถึงว่าจีนออกแบบเองควบคุมคุณภาพผลิตเองที่จีนก็จะเป็น อีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าอันไหนแย่อันไหนดีนะครับผม ส่วนตัวของ PARAGO PG45 นะครับ รูปทรงภายนอกนะครับ จะเป็น ABS ผิวเรียบนะครับ เป็นสีเทาเข้มเทาอ่อน ตัดกันนะครับ เป็นทูโทนนะครับ มือจับก็จะ ยื่นออกมาได้แล้วพับเก็บเองนะครับ ขนาดภายนอกของตู้เย็นรุ่นนี้นะครับ 40 เซนติเมตรนะครับ ความยาว 65 เซนติเมตร แล้วก็ความสูง 46.5 เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ 18.5 กิโลกรัมนะครับ ถ้าพูดถึงความจุ 45 ลิตรของ PARAGO แช่อะไรได้บ้างนะครับ ในแคตตาล็อกเขาก็จะมีบอกนิดหน่อยนะครับ แสงอาจจะสะท้อนนะฮะ ถ้าแช่ขวดน้ำ 1.750 มิลลิลิตรได้ประมาณ 16 ขวดนะครับ หรืออันนี้หรือนะครับไม่ได้แช่ได้ทั้งหมด 4 อย่างรวมกันนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะถ้าแช่ขวดน้ำครึ่งลิตรได้ประมาณ 25 ขวด ถ้าเป็นกระป๋อง ได้ประมาณ 70 หรือว่าเนื้อสัตว์ประมาณสัก 19 กิโลกรัมบวกลบ อันนี้ขึ้นอยู่กับรูปแบบประเภทของของที่แช่ด้วยนะครับ อุณหภูมิเขาก็จะบอกว่าทำอุณหภูมิได้ ตั้งแต่ 10 องศาลงไปถึงติดลบ 18 องศาเซลเซียสนะครับ แต่ว่าติดลบ 18 องศาเซลเซียสของทาง PARAGO เนี่ยถือว่า เย็น freeze จริงเหมือนช่อง freeze ตู้เย็นบ้านเลยนะครับ พอมาดูวัสดุภายนอกแล้ว ก็เดี๋ยวจะมาดูวัสดุภายในกันนะครับ ตรงนี้มันจะมีช่องตรงนี้นะครับ ด้านหน้ามี 2 ด้านหลังก็จะมีอีก2อันตรงนี้มันเอาไว้ร้อยเชือกรัดเวลาเราเอาตู้เย็นเนี่ยมาวางในถาดสไลด์นะครับ ก็รัดเชือกคล้อง ล็อกกับตัวถาดสไลด์ไม่ให้ตู้เย็น เลื่อน ฝาเปิดนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์ประมาณนี้สำหรับผมมันดูแบบ สวย แบบเรียบๆนะครับ สวยแบบเรียบๆมันดูดีมี มาตรฐานนะครับ ก็สไตล์ยุโรปเลย ฝาปิดก็จะมีที่ล็อกนะครับ ตรงนี้เป็นแง่งเกี่ยวล็อก เปิดมาก็จะมีโลโก้โชว์ด้วยพาราโกอยู่ที่ฝานะครับ พูดถึงเรื่องฝานะครับ มาดูเรื่องวัสดุตรงนี้ก่อนเลย มันยางกันอะไรกันความเย็นรั่วไหลนะครับ ก็จะใช้ยางที่มีวัสดุเขาเรียกเกรดวัสดุเนี่ยค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ นิ่มให้ตัวได้จะไม่ได้ใช้เป็นโฟมเหมือนรุ่นทั่วๆไปของยี่ห้ออื่นๆนะครับ เพราะนั้นเนี่ยอายุการใช้งานและประสิทธิภาพจะค่อนข้างดีกว่านะครับ พอมาดูช่องแช่นะครับ ช่องแช่จะแบ่งเป็น2ช่อง ช่องใหญ่และช่องเล็กนะครับ โดยที่ช่องใหญ่จะเป็นช่องที่ควบคุมอุณหภูมินะครับ แผงคอยเย็นเนี่ยจะอยู่รอบๆ4ด้านของช่องใหญ่นี่นะครับ เห็นเป็นผนังสีขาวๆเนี่ยไม่ใช่ ABS ไม่ใช่พลาสติกฟู้ดเกรดนะครับ แต่ว่าเป็นอลูมิเนียมนะครับ เนื้องานเนี่ยจะเป็นคล้ายๆเหมือน ช่องฟรีซตู้เย็นบ้านนะครับ นี่จะเป็นอลูมิเนียมเคลือบสีขาวนะครับ อันนี้จะเป็นท่อริ้วๆพวกแผงคอยเย็นนะครับ สิ่งที่พิเศษของเจ้า PARAGO PG45 นะครับ ถ้าสังเกตตรงนี้นะฮะ ตรงร่องตรงนี้ เขาจะติดตั้งเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ มาไว้ที่ตำแหน่งของช่องแช่โดยตรงเลยนะครับ จะไม่เหมือนรุ่นอื่นที่จะเอาเซ็นเซอร์ฝังไว้อยู่ในผนังนะครับ และใช้การชดเชยอุณหภูมิ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้เนี่ยอุณหภูมิที่แสดงบนหน้าจอเนี่ยฮะก็จะเป็นอุณหภูมิที่ ตรงมาจากช่องแช่เลยนะครับ ตอน เปิดฝาก็จะมีไฟส่องสว่างให้นะครับ เวลาใช้งานในที่มืด ทีนี้มาดูช่องเล็กนะครับ ช่องเล็กก็เราจะเอาไว้แช่ของที่ไม่ต้องการให้ เย็นมากเย็นจัดนะครับ หรือถ้าตรงนี้แช่ฟรีซตรงนี้ก็ไม่อยากจะแช่ฟรีซก็เอามาไว้ช่องนี้ เพราะว่าช่องนี้ไม่มีแผงคอยเย็นนะครับ จะรับไอเย็นมาจากช่องใหญ่เท่านั้น การคุมอุณหภูมิก็จะคุมอุณหภูมิที่ช่องใหญ่ช่องเดียวนะครับ เอาน้ำแข็งแช่คืนก่อนนะครับ อย่างผลไม้เนี่ยฮะผมก็จะมาแช่ช่องนี้ มาดูหน้าจอนะครับ หน้าจอแสดงผลก็จะแสดงตัวเลขอุณหภูมินะครับ โลโก้ยี่ห้อ โหมดนะครับ โหมดมันก็จะมีโหมด Max โหมด Eco คือเน้นเย็นไวหรือเน้นประหยัดพลังงานนะครับ อย่างตัวนี้ผมใช้เป็น Eco เพราะว่าทำความเย็นมาคงที่แล้วนะครับ พอมาถึงปลายทาง ที่ใช้กับแบตเตอรี่นะฮะ ก็จะใช้เป็นโหมด Eco เพื่อแค่รักษาความเย็นเฉยๆนะครับ จริงๆมันก็จะปรับได้นะครับMax Eco อย่างนี้นะครับ แล้วก็แถบตรงนี้นะครับ เหมือนแถบสัญญาณโทรศัพท์มือถือนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ อันนี้เป็น เขาเรียกระดับบอกระดับพลังงานของแบตเตอรี่ หรือแรงดันไฟที่จ่ายให้ตู้เย็นตู้นี้นะครับ ตอนนี้มันก็อยู่เท่านี้แต่ว่าจะไม่ได้บอกเป็นตัวเลขนะครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่ม power เปิดปิดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมีโหมดพื้นฐานเหมือนกันเหมือนตู้เย็นรุ่นทั่วๆไปนะครับ ก็คือสามารถตั้งต่ำตัดได้ 3 ระดับนะครับ ขึ้นอยู่กับประเภทของแบตเตอรี่ที่เราใช้นะครับ ทีนี้มาดูด้านล่างนะครับ ตรงด้านข้างของห้องคอมเพรสเซอร์นะครับ ก็จะมีพอร์ต USB สำหรับเสียบชาร์จโทรศัพท์มือถือ หรือลำโพงบลูทูธก็ได้นะครับ ที่เป็นไฟ 5 โวลต์ ตรงนี้ไฟจะออก 5 โวลต์นะครับ ก็มีสามารถใช้แทนเป็นพวก power bank ได้นะครับ กรณีที่แบบเราไม่มีที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ ส่วนตรงสวิตช์สีแดงๆตรงนี้นะครับ เป็นภาษาจีน คือมันเป็นสวิตช์เอาไว้ต่อตรง ใช้ในกรณีที่แบบว่า เราออกทริปอยู่กลางทริปแล้วตู้เย็นเสีย อยู่ระหว่างทริป เช่น แผง control เสียหรือหน้าจอปุ่มกดเสียอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ตู้เย็นไม่สามารถทำงานได้คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับ เราเลื่อนมาทางขวามือตรงนี้นะครับ จะเป็นการต่อตรงให้คอมเพรสเซอร์เขาทำงานเพื่อ แช่ของที่เราไม่ต้องการให้เสียอุณหภูมิ อย่างเช่นพวกยาเวชภัณฑ์ต่างๆ หรือว่าของสดนะครับ เราไม่ต้องการให้เสียแล้วก็เปิดโหมดต่อตรง แล้วก็พอจบทริปแล้วก็ค่อยส่งเครื่องไปซ่อมนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกสัญลักษณ์นะว่าใช้ไฟ DC 12 โวลต์และ 24 โวลต์ได้ในตัวนะครับ อุปกรณ์ในชุดก็จะมีสายไฟเสียบช่องจุดบุหรี่ มาให้นะครับเสียบช่องจุดบุหรี่ แล้วก็อะแดปเตอร์สำหรับเสียบไฟบ้านมาให้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้พกมาด้วยครับ อันนี้คือเป็นลักษณะคร่าวๆของ ตู้เย็นตัวนี้นะครับ ส่วน สิ่งที่ผมใช้งานแล้วผมรู้สึกประทับใจนะครับ ถ้าเทียบกันเนี่ย ใน 1 ชั่วโมงเนี่ยคอมเพรสเซอร์เขาทำงานค่อนข้างน้อยนะครับ ด้วยการเก็บความเย็นที่ค่อนข้างดีนะครับ เก็บความเย็นได้นานคอมเพรสเซอร์เลยทำงานน้อยลงนะครับ ซึ่งผมก็แปลกใจมาก ถ้าดูทางกายภาพนะครับ ผนังฉนวนเนี่ยมันไม่ได้หนาไปกว่ายี่ห้อของ Alpicool สักเท่าไหร่นะครับ แต่การเก็บความเย็น การรักษาความเย็น การทำอุณหภูมิ รักษาอุณหภูมิให้คงที่เนี่ยตัวนี้จะทำค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับ หน้าจอเมื่อสักครู่นะครับ ผมลืมบอกไป อย่างถ้าเราเซตไว้ อย่างตอนนี้ผมเซตอุณหภูมิไว้ที่ 3 องศานะครับ แช่อาหารเครื่องดื่มผมใช้อุณหภูมินี้โดยส่วนตัวชอบโดยส่วนตัวนะครับ ตู้เย็นนะครับ ระบบของเขาเนี่ยก็จะคงอุณหภูมิคงที่ไว้ที่ 3 องศาเซลเซียสตลอดนะครับ คอมเพรสเซอร์ทำงานสลับหยุดก็จะคุมให้มันอยู่ที่ 3 องศา จะไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นนะครับ ที่แบบว่าสมมติผมเซตไว้ที่ 3 องศา แล้ว คอมเพรสเซอร์ก็จะทำงานให้มันได้ถึง 3 องศา แล้วคอมเพรสเซอร์ก็จะหยุดการทำงาน และจะรอให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นไป 2-3 องศาแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แล้วคอมเพรสเซอร์ถึงจะกลับมาทำงาน แล้วบางทีกลับมาทำงานก็อาจจะมีทำเกินไปบ้างสัก 1 องศาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่แค่ว่าไอ้ตรงเนี้ย มัน มันรักษาอุณหภูมิคงที่จริงๆ นิ่งจริง ๆ อันนี้ผมค่อนข้างชอบ ไอ้ที่ว่านิ่งจริงๆ เพราะว่าเซ็นเซอร์เขาฝังอยู่ข้างในเลย ไอ้ตรงในช่องแช่นะครับ แสดงผลมานิ่งตรงตรงมาก เสียงการทำงานเวลาตอนคอมเพรสเซอร์ทำงานเนี่ยเสียงค่อนข้างเบานะครับ บางทีผมไม่รู้ว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานหรือเปล่านะครับ ก็ต้องเดินไม่เอามือมาอังๆว่ามีลมอุ่นๆออกมาไหม หรือมาจับดูว่าเครื่องสั่นไหมถึงจะทราบนะครับ ถ้าภายนอกไม่ได้เสียงเงียบจริง ๆ ก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับ ส่วนเรื่องการกินพลังงานนะครับตอนตัวนี้คอมเพรสเซอร์ตอนคอมทำงานเนี่ยก็จะกินกำลังไฟอยู่ประมาณสัก 50 ถึง 55 วัตต์บวกลบนะครับ บวกลบก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้ ก็ขึ้นอยู่กับใช้เป็นโหมด Max โหมด Eco ก็มีส่วนด้วยนะครับ การประหยัดพลังงานอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับ พอเขาเก็บความเย็นได้ดีคอมเพรสเซอร์ทำงานน้อยเนี่ยฮะ อย่างเมื่อวานนะครับ เมื่อวานผมมาเนี่ยผมใช้เจ้า power bank ของตัว PARAGO ตัวนี้เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ 14 แอมป์อาวนะครับ ก็ใช้มาประมาณสัก 6 ชั่วโมง หน้าจอแสดงแถบแบตเตอรี่เนี่ยมันเหลือประมาณสัก 40% นะครับ ก็ตกเฉลี่ยชั่วโมงละ 1 แอมป์บวกลบแค่นั้นเองนะครับ แต่ใช้ยังไม่หมดผมก็จะเก็บตัวนี้เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ใช้กับพวกพัดลม DC ต่อไปนะครับ ทีนี้ก็จะสลับมาใช้เป็นตัว power box รุ่น G500 นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตลิเธียมไอออน ความจุนะฮะ 40 แอมป์อาวใช้งานตั้งแต่เมื่อวานประมาณสัก 4 ทุ่มกว่าๆ5 ทุ่มนะครับ จนตอนนี้จะ 5 โมงเย็นแล้วนะครับ ผมก็ลองเช็คระดับแบตเตอรี่นะครับ มีอยู่ 6 ขีดนะครับ ไฟหายไป 3 ขีด ก็ไฟหายไป 3 ขีดหายไปประมาณสัก 50%ก็เท่ากับว่าใช้งานไปแล้ว 20 แอมป์นะครับอุณหภูมิภายนอกตอนกลางวันเนี่ยก็อาจจะมีอ้าวๆบ้างสัก 30 องศาต้นๆนะครับ แต่ก็จะมีลมพัดช่วย ส่วนตอนกลางคืนเนี่ยอากาศเย็นนะครับ เย็นสบาย ก็ยิ่งประหยัดเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะการใช้งานตอนที่อุณหภูมิความเย็นคงที่แล้วเนี่ยเขาจะกินกระแสไฟเฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยประมาณสัก 1 แอมป์บวกลบต่อชั่วโมงนะครับ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่เราเซตด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิภายนอกด้วย ความถี่ในการเปิดฝาด้วยนะครับ แต่ส่วนตัวของผมก็อย่างที่ผมบอกผมปรับไว้ที่ 3 องศากับโหมด Eco นะครับ ตัวนี้ก็คิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยผมกลับตอนสายๆ ผมคิดว่าไม่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้ว ตัวนี้ 40 แอมป์อาวเนี่ยเอาอยู่นะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับสำหรับสภาวะการใช้งานของผมแบบนี้ ก็ถือว่าประหยัดนะครับ ประหยัดแล้วสิ่งที่ได้มาคือมันไม่ได้เป็นเครื่องใหญ่เทอะทะฉนวนหนาๆไม่ต้องไปแบกอะไรเทอะทะนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมประทับใจอย่างที่2นะครับ อย่างแรกคือเรื่องอุณหภูมิคงที่ทำงานเสียงเบานะครับ อย่างที่ 2 คือเรื่องการเก็บความเย็นได้นานประหยัดพลังงานนะครับ ถ้าใครชอบตู้เย็นดีไซน์ประมาณนี้ยี่ห้อ ฝั่งของยุโรปนะครับ เรื่องการประหยัดพลังงาน ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่เบอร์โทรหรือ Facebook Line Official นะครับ ที่ลงเอาไว้ด้านใต้ คลิปนี้นะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์การสั่งซื้อให้ด้วยนะครับ สั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับ เข้าไปเช็คราคาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ ที่รับชมคลิปครับ สวัสดีครับ